กินหยังวะ กินหยังวะ
แม่จับแม่มาหาข่อยแล้ว
อิหยังอันนี้ขี้ อะดอก พระเอก เหยียบตา เหยียบตา ป้าป๊าบ่อยู่พวกเราก็ได้ออกเรือนเนาะเพราะว่าบ่มีนมเราก็มาเลาะซื้อนมก่อนสิไปฮอดร้านนมเราก็มาแวะแคมของก่อนเนาะมากินน้ำพาลูกๆมาเลาะ เพราะว่าโดนโดนเทื่อหนึ่งสิได้มาเลาะก็เลยว่าอั่นพามานั่งกินน้ำคราวหนึ่งแล้วจั่งไปเลาะต่อเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็บุญข้าวสลากเนาะ เขาเจ้าก็มีงานหน่อยหนึ่งทางลูกๆก็แบบมีความสุขกับการนั่งกินน้ำอยู่แคมของ ส่วนน้องบ่ทันได้จักม่วนอิหยังดอกเนาะมีแต่ว่าเห็นอันใดแปลกหูแปลกตาก็ครึกครื้นแล้วทางเอื้อยก็แบบกินบอกเลยว่าอยากให้มันเบิดบาดเดียว แม่ขอกินนำก็บ่ให้แม่กินเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าแซ่บแรง ออกจากร้านน้ำก็มาขี่เลาะแคมของนี่เนาะเพราะว่าสิไปทางตลาด สิไปซื้อนมเนาะอยู่ตลาดแถวตลาดดาวเรืองก็เลยว่าเห็นเขาเจ้าเฮ็ดร้านปุ่มเป้า ปกติก็บ่รู้ดอกว่ามีร้านปุ่มเป้าอิหยังคิดว่าสิขี่ทางเทิงเนาะมาพอดีเห็นร้านปุ่มเป้าเขาเจ้าแบบว่า อ่าบักหลายพู้นก็เลยว่าพาเด็กๆขี่เลาะพอได้เบิ่งเพิ่นเนาะปกติก็อยู่แต่เรือนกับไปโรงเรียนเท่านั้นแม่ก็โดนโดนสิได้ออกพามาเลาะเทื่อหนึ่งก็เลยว่าอืมอั่น พาเลาะ ทางลูกก็บอกเลยว่าเพลินทั้งเพลินทั้งตื่นเต้นเนาะแบบว่าคือภาษาเด็กน้อยเขานั่นแหละเขาก็แบบว่าโดนๆเขาสิไปมีพ่อมีแม่พาไปเทื่อหนึ่งแล้วก็แบบได้ไปเห็นหม้องอื่นนอกจากเรือนตัวเองแบบว่าขอแต่ได้ออกเรือนก็แม่นชื่นนะความสุขของเด็กๆก็แบบว่าเราก็จัดให้เพราะว่าคิดเห็นตอนเราเนาะพ่อแม่พาไปเลาะเราก็ยังแบบมักหั้นนะเขาก็คือสิมักคือกันกับเราแหละเพราะว่าเด็กน้อยอะส่ำนี้พวมแบบว่าให้พ่อให้แม่พาไปเนาะความรู้สึกก็แบบว่าความทรงจำอิหยังก็ช่วงวัยนี้ก็สิแจ้งกว่าที่แบบว่าวัยอื่น เพราะว่าอ่าเจ้าของเองก็เป็นแบบว่าคิดเห็นแบบว่าช่วงพ่อแม่พาไปเที่ยวไปหลิ้นหยังแบบว่ายังคิดยังคิดพ้อหั้นนะเรายังน้อยแบบพ่อแม่พาไปหลิ้นหม้องนั้นหม้องนี้ให้พากินนั่นนี่คุมื้อก็ยังแบบว่าเป็นความทรงจำดีๆหั้นนะก็ต่อคลิปที่สองจ้าฮอดห้างแล้วเนาะเพราะว่าอั่นไปห้างเขาเจ้าหั้นนมมันบ่มีก็เลยว่าเข้ามาห้างห้างใกล้ๆกับแถวอ่าตลาดนี่แหละเนาะก็เลยว่าอั่นถ่ายมาฝากป๊าป๊าให้เห็นว่าโอ๊ยเวลาลูกๆไปฮอดห้างลูกๆก็จะชื่นประมาณนี้แหละเนาะแบบว่ามันกว้างหั้นนะมันกว้างแล้วย่างก็แบบอืมหลายอันหลายแนวสิเลือกจักของเล่นจักของกิน แบบว่าจักอิหยังที่ว่าเห็นกายหน้าบ่ได้เนาะอั่นส่วนน้องนี่ค่ะว่าแต่โป่งลง เลาก็เกียมสิแล่นใส่แนวที่เลาแบบว่าเห็นแล้วก็ตื่นเต้นส่วนเอื้อย แม่นสิจูงแขนแม่ไปไปซื้อขนมลูกเดียวนะ มันหลายหลายเนาะแบบหลายโซนหลายจักขนมจักอันหยังของหลิ้นหยังโอ้ยตื่นเต้นหลาย ลูกไทบ้านไทเมืองก็บ่ฮู้ดอกเนาะว่าลูกเขาเป็นจั่งใดแต่ลูกไทบ้านอันนี้นี่แม่นพอแต่ได้ออกเรือนแม่นซื่น เหตุก็ญ้อนว่าอั่นคือน้องนี่ก็อยู่กับแม่เนาะอยู่กับแม่ฮอดปีห้าเดือนจั่งเอาไปโรงเรียนเนาะแล้วคือเอื้อยหั้นบอกเลยว่าช่วงโควิดสองสามปีแม่นอยู่แต่เรือนบ่ได้ไปไสแต่ว่าก็มีไปอยู่แต่ไปก็แบบบ่ได้เต็มที่เพราะว่าแม่ก็บ่ได้ตามใจว่าให้ไปหั้นไปนี่คือไทบ้านไทเมืองเขาเนาะแบบว่าความรื่นเริงเวลาออกบ้านออกเมืองนี่จะประมาณนี้แหละแบบอืมคึกคื้นซื่นม่วนในอุราแบบว่า หน้าตานี่บอกว่าเบิกบานโลดบ่มีเศร้าคันได้ออกเรือนคันอยู่เรือนนี่มีเศร้าแหน่เห็นหน้าเศร้าแหน่หน่อยหนึ่งแต่ว่า มื้อนี้แม่ก็ตามใจแหน่หน่อยหนึ่งเนาะให้พวกเพิ่นแล่นหลิ้นอยู่ห้างเขาเจ้าของห้างเขาสิว่าจั่งใดบ่รู้ดอกมีแต่รู้แต่ว่าลูกข้อยม่วนแล้วมาเจอของหลิ้นก็คือไอเครอ่ะงับปากงับๆๆก็เลยว่าได้อันหนึ่งเอื้อยแล้วหมู่เพิ่นหั้นก็ขนมอมอันหนึ่ง พอแต่มาฮอดเรือนจ้าก็เลยแบบว่ากินข้าวนำก็บ่ทันนะอยากแกะขนมมากินแม่ก็เลยแกะให้ก่อนแต่ว่าให้ซิมหน่อยหนึ่งซิมหน่อยหนึ่งแล้วก็กลับมา อ่ากินน่ะกินข้าวเนาะถ้าบ่กินข้าวแม่ก็บ่ให้ บ่ให้ขนมมีมีแต่ว่าอั่นตามแผนก็คือกินข้าวแล้วจั่งกินขนมส่วนน้องก็อมข้าวไว้โอ้ยเว้าหลายก็บ่ได้มีแต่พวกพี่ๆลูกไทบ้านอื่นหั้นกินข้าวเก่งเก่งแต่ลูกไทบ้านอันนี้หั้นพ่อกับแม่จนเมื่อยลุ้นลุ้นว่าลูกสิกินหรือสิบ่กินสิเอาหยังให้กินแต่ละมื้อบ่ได้เจ็บหัวนำหยังบ่ได้อุกนำหยังลูกไทบ้านอันนี้หั้นอุกแต่ว่าลูกหั้นสิกินข้าวบ่หรือบ่กินคันบ่กินข้าวนี่ก็มีอาการแบบว่าဆောเนาะลังตอนแม่นอน เพราะว่าดึกเที่ยงคืนมาเพิ่นก็หิวข้าวเดะเพิ่นก็ဆောทางผู้เอื้อยหั้นก็เซากินนมแล้วก็แฮ่งสิ หลังจากพาเด็กๆไปเลาะมาแล้วก็พากันอาบน้ำเตรียมสินอนแต่ว่าป้าเพิ่นโทรมาบอกให้อั่นมาไหว้พระจันทร์เนาะก็เลยพาเด็กๆมาไหว้พระจันทร์เนาะภาพบรรยากาศการไหว้พระจันทร์ก็จะประมาณนี้ลูกชายข้อยก็ซื่นเพราะว่ายังได้ออกเรือนคือเก่าทางป้าเพิ่นก็ไหว้พระจันทร์เนาะทางหลานก็แล่นไปสวนๆแล่นไปสิบรอบพู้นแหละส่ำซาป้าเพิ่นไหว้แล้ว แม่ก็บ่เคยพลาดเนาะเก็บภาพบรรยากาศให้คุณสามีเบิ่งว่าลูกเต้าเดาได้โอ้ยม่วน แล่นเป็นสวนๆสิบรอบว่าซั้น เพราะว่านี่คือความสุขของแม่ก็คือการได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอคือคนอื่นอาจสิบ่รู้เนาะว่าเฮ็ดได้โดนปานใดอันนี้หาบอกเลยว่าเป็นความสุขบ่ได้ถ่ายหั้นแม่นใจสิขาดเนาะก็เลยแบบอ่าเอาทุกมุมที่แม้กระทั่งมุมแบบชุดนอนก็เอาเนาะแล้วมุมที่พลาดบ่ได้เลยก็คือดวงจันทร์จ้าจันทร์แบบโอ้ยพวงขึ้นงามเนาะแล้วก็ได้มารูปประมาณนี้ก็คือแบบ จับดวงจันทร์แล้วก็หน้าก็ใหญ่คล้ายๆดวงจันทร์ <laughs> แล้วลูกก็ส่ำซาสิได้รูปเลาก็บ่ได้แม่นของข้อยเลาก็แล่นเบิดเอื้อยเบิดน้องแล่นถ่ายนำก็บ่ทัน สุดท้ายมาเขาเจ้าไหว้เบิดแล้วเนาะอั่นลูกเต้าเข้าไปในแม่ก็มาทำการถ่ายทำ มุมที่แบบว่าแม่สิแบบสิไหว้พระจันทร์เนาะก็เอามุมงามๆมาฝากเอาพรอ่าจากพระจันทร์มาให้เก้อเอ้ยเก้อขอข้าวขอแกงขอแมงแดงโอ้ขอเงินขอคำให้แหน่เอาขอเผื่อแหน่เด้อผู้ใดอันนี้มีแต่อนุโมทนาบุญนำกันให้ได้นำกันคันหมาก็หอนเนาะหมาก็หอนหอนเด้อ ส่ำซาสิเว้าแล้วก็ผู้ใดสิได้ยินแต่เสียงหมาเนาะก็ประมาณนี้แหละอั่นการขอก็โดนแหน่หน่อยหนึ่งแบบว่าแบบขอหลายหั้นน่ะอยากได้หลาย <laughs> ยังบ่พอยังบ่พอยังกันยังขออันนั้นเลขหกตัวอยู่ <laughs> พอได้แบบว่าอืมได้อันนี้ เพราะว่าเราอยากได้หลายเนาะหน้าก็อยากงามหุ่นก็อยากดี เงินก็อยากมีลูกก็อยากเลี้ยงสามีก็เอาใจใส่ดูแลบ่แบบว่าทุกอย่างเลยที่เราขอนะแบบให้มันแบบมันดีไปเบิดมีความสุขไปเบิดทุกอย่าง ก็เลยแบบดนแน่การขอสำหรับคนอื่นก็อาจจะบ่ดนเนาะเพราะว่าเขาเจ้ามีเบิดอะอันนี้ค่ะมีบ่ทันเบิดพอก็อยากให้มีเบิดก็เลยขอมันหลายๆซะว่าซั่นติแล้วก็เอามุมทุกมุมมาฝาก อันผู้ใดที่แบบว่าอันแบบเบิ่งจบอิหยังเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจให้แหน่เพราะว่าอันแบบเห็นคนหนึ่งมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ก็มีแฮงมีแฮงนะแบบว่ายังมีคนมาเบิ่งให้นะขอบใจเด้อผู้ใดที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ เข้ามาในเรือนเนาะก็เห็นป้ากับหลาน <laughs> พากันป้อนข้าวหลานเนาะเพราะว่าหลานก็เป็นคนกินข้าวง่ายง่ายง่ายเห็นนั่นน่ะถ้วยข้าวก็แล่นปบว่าซั่นปบแท้ปบว่าสำซั้นสิได้คำหนึ่งป้ากับหลานก็แล่นไล่กันจนสิจ่อยทางเอื้อยก็แบบว่าม่วนเนาะซื่น ก็ได้ถ่ายย่างมาแบบใหม่เนาะแม่ก็แม่ก็บ่พลาดถ่ายทำวิดีโอมาฝากป้าๆแล้วก็อันคุณสามีเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่อยู่มื้อนี้